เรียกได้ว่าเป็นคู่รักซุปเปอร์ยูทูบเบอร์นะคะ ขอใบขวัญใจวัยรุ่นค่ะ ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับเก๋ไก๋ สไลเดอร์และสไปร์ท สไลเดอร์ค่ะ ที่คบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะ แต่จู่ๆเนี่ยก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาเข้าไปทักนะคะ เข้าไปถามว่าไม่ได้คบกันแล้วใช่ไหมคะ งานนี้เนี่ยก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างใจหายค่ะ เมื่อเก๋ไก๋นะคะได้เข้ามาตอบข้อความว่าพี่กับสไปร์ทเนี่ยลดสถานะเป็นเพื่อนกันมาสักพักแล้ว ต่างคนต่างให้อิสระกันละกัน ช่วงนี้ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง แต่ยังทำงานด้วยกันอยู่ พี่ทำเพื่อตัวเอง ทีมงาน ครอบครัว และที่สำคัญก็เพื่อคนดู ถ้าคนไม่ดูแล้วพี่อาจจะไม่ได้ทำ แต่เห็นน้องๆดูคลิปมีความสุข พี่ก็มีกำลังใจทำต่อ รักใครชอบใครติดตามได้เลย พี่คิดดีแล้ว หน้าที่พี่คือขยันทำงาน
ความรักในมุมพี่คือพี่ support ทุกคนให้อิสระทุกคน อยากออกไปทำอะไรก็ไป ว่างก็มาทำด้วยกัน เป็นมิตรที่ดี ทางครอบครัวและบริษัทรู้นานแล้ว แต่พี่ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจ แต่ความจริงคือความจริง พี่ไบรท์จะได้เจอคนใหม่ๆ ชีวิตนี้อยู่กับพี่คนเดียวคงเบื่อตาย ก่อนที่จะมีการคอมเมนต์ตอบอีกนะฮะว่าคุยกันมาน่าจะเป็นสิบรอบแล้ว พี่จะเศร้าไปกับพวกน้องเอง พร้อมกับบอกแฟนคลับขำๆนะครับว่าไม่อยากให้ยึดติด พี่หาหนทางดับทุกข์ให้แล้วคือรักตัวเอง เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งคนรักให้กับตัวเองได้ ที่พูดไปเนี่ย พูดพูดไปอย่างนั้นแหละ พี่จะไปหาผู้จีบผู้ใหม่ดีกว่า ใครรู้ตัวว่าโสดก็ระวังไว้เลย
อืม
นอกจากนี้นะครับคุณเก๋ไก๋ก็ยังโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวอีกด้วยว่าเดี๋ยวเอาสถานะออกให้ดู
ขณะที่แฟนคลับหลายคนนะคะก็คอมเมนต์ว่าคิดว่ายังไม่เลิกเก๋อาจจะแกล้งหรืออาจจะทำคอนเทนต์เห็นสตอรี่เนี่ยก็เล่นด้วยกันอยู่ปกตินะคะทำเอาหลายคนก็สับสนค่ะรวมถึงบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเงินหรือเปล่าบางกระแสนะคะถึงกับดราม่าว่าเป็นการปั่นแฟนคลับค่ะซึ่งทางทีมข่าวนะคะได้ติดต่อไปยังผู้จัดการก็เผยว่าเก๋ไก๋นั้นไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ข้อมูลถึงเรื่องนี้งานนี้จะเป็นเพียงการทำคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริงก็คงต้องรอเจ้าตัวนั้นออกมาตอบเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ